กราบสบายดี สวัสดี FC ทุกคน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์ มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมากินลาบโตฟานแน่ ลาบฟาน ลาบโตฟานเนาะเนี่ยเนาะ เมื่อวานนั้น หลังจากเฮาเฮ็ดลาบฟาน อบฟาน แล้วก็จุ่มฟานอยู่ฮ้านโชคชัย ฮ้านซี้นดาดโชคชัยแล้ว มื้อนี้บ่าวเตยมากินลาบฟานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเต็มๆ เลยว่าลาบโตฟานมันเป็นแนวใดเนาะ นะ เอา บ่ว่ายาว ลงมือเลย <laughs> นี่ ลาบฟานเนี่ย คุยให้เบิ่งโลด สุดยอดเลย <laughs> บ่แท้บ่ว่า บ่มีโอกาสได้กินดอกลาบฟาน <laughs> คำเขาใหญ่ๆ โอ้ เหนียวคักขนาด ลาบฟานลาบเหนียวนะ ลาบดิบๆ เนี่ยนะ สูตรไทยยวนเฮามันจะเหนียวแบบนี้ มันจะบ่มีเลือดหยังนะ โตฟานมันจะบ่มีเลือดนะ ผักกับเฮากับผักจี้ ผักกะหล่ำยังบ่ เข้า คำเขาใหญ่ๆ <laughs> ลูกโดดไปพร้อม จะได้ยินเสียงรบกวนรถเนาะ เพราะว่าเฮือนเฮาอยู่แคมทาง เผ็ดขม ขมเพียบ อย่าลืมเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวเตยแล้วว่ายัง ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวเตยด้วยนะ ตามลูกโดดอีก เอาเนาะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ช่องบ่าวเตย เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวเตยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ไปก่อน <laughs> คำดำ